นี่ ขอรางวัลที่หนึ่งด้วยครับ
อ้าววันนี้ยังอยู่ผมเลยครับ
สวัสดีครับช่อง
ตายแล้ว รางวัลไหนก็ได้นะครับขอให้จัดให้นะครับผม
วันนี้เรามาจุดรูปตรง อ่า รูปไอ้ไข่ตรง แม่โสระพีเรานะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับผม
เป็นตัวอะไรนะจะเป็นตัวอะไร ดันๆนะครับสามพันไลค์แล้วนะครับผม
เห็นไหมพี่อ้อ
เห็นครับเห็น
เดี๋ยวลุ้นนะลุ้นลุ้นกัน
ไม่เป็นไรครับทุกงานก่อนเลยเดี๋ยวผมตาม
อืม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สาธุนะครับสาธุนะครับผม
นะครับ ทีนี้ก็
ขอรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
มาหาเจ้าแม่โสระพีนะครับหลายคนอาจจะจำได้ใช่ไหมครับเจ้าแม่โสระพีที่ อยู่บ้าน
เป็นตัวอะไรก่อนโอ้จากกียังลุ้นเลยนะ
ที่
อืมจากกีลุ้นข้างๆ
กี้ไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ยังครับเดี๋ยวรอนี่ครับ
รอตัวเลขมาก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วหัวมาแล้ว หัวมาแล้วหัวมาแล้ว
นะครับลุงมนสายเฮง
หัวมาแล้วหัวมาแล้ว
ป้านมาเบิ่งพันหาคนเลย
หัวมาแล้วนะครับ ตอนนี้
น้องจักรี
บังไหม
แล้วก็ น้องตุ้มตามนะครับตอนนี้ก็มาสักการะ
มาแล้ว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 
หัวเป็นตัวอะไร
โสระพีกันนะครับ ก็มากราบขอพรท่านนะครับ
น่ะซูมให้นะคะ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าจะออกเลข
ตั้งที่เข่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนใจเย็นๆอืม
ตัวอะไรก่อนตัวอะไรก่อน
ตัวอะไรนะ
ซูมซูม
หัวยัง
แปดหรือเก้าอ่ะแปดหรือเก้าทุกคน
แปดหรือเก้า
ป้าขึ้นมาอีกแล้ววันนี้พันห้า
สวัสดีครับผม จากแบ่งปันรอยยิ้มนะครับ ตอนนี้เราก็
มันสิเคลื่อน
มาดูเลข แม่โสระพีนะครับ
พากันอ่านในใจนะคะ
ตอนนี้
แปดหรือเก้าแปดหรือเก้า หัวมันเก้าหัวมันเก้า
เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บนึงนะทุกคนไม้มันสั่น
แปด
เก้า
แปด
เก้า
เก้า
ที่หนึ่งอะไร
เก้าเก้าหกเก้าเก้า
ศูนย์หรือเปล่า
เก้ามา
น่าจะเป็นเก้า
ศูนย์หรือเก้า
น่าจะเป็นเก้า
แปดแปด
เดี๋ยวลุ้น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 
แปดแปด เลขแปด
อืมพอเรื่องหวยเนี่ย เอฟ ซี มาสี่พันหกแล้วพี่น้อง
เข้าเวทน้ำหัว
คุณทิพย์ ทิพย์ ดาหรือเปล่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
มองเห็นกันไหมคะ
อ๋อ
แต่ว่าน่าจะมองเห็นเนาะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ พี่มดตะนอยสั่นหน่อยนะ
คุณนิพนธ์นะครับสายบุญชวนไปหาแม่โสระพีครับพรุ่งนี้
นี่นะครับก็คือเรา มาจุดธูปนะครับผม
ถูกหวยรวยเบอร์กัน
มนต์จุดธูปไปแล้วนะครับ เห็นเก้าชัดมาก
ครับ ขอ
มีเอ่อสายจุดก็คือ
ลุงมนสายเฮง
พี่มนสายเฮงนะคะ
ครับผม
นะคะคนจุด
นี่นะครับ แต่เลขเก้าตอนนี้ชัดมากเลยนะครับ
อ่าแม่โสระพีนะนะคะ แม่โสระพีนะ แม่โสระพีสองอามือมือแอดจัดเดี๋ยวก็
ชัดกว่าเก่าบ่พี่น้องบัด
หวยลุงห้าหกสี่ศูนย์หนึ่งสอง
นี่นะครับก็คือบรรยากาศรอบนอกนะครับ ผม ก็ก็คือเดี๋ยวให้เห็นสามตัวแล้วนะครับลุงถึงจะ ลุงถึงจะเข้าไปถ่ายนะครับผม
ดังใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สาม
เก้าหนึ่งผมว่าเป็น มาลุ้นกันไหมว่าเป็นเลขอะไร
ส่วนอันนี้อันนี้ส่วนอันนี้เป็นเลขคดีนะครับนี่นะครับเลขคดีนะครับผม
ไอ้บุญซูมซูม
จะนอนซะแล้ว
สุดแล้ว
มองหาง่วงอ่ะหาง่วงนอน
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สอง
อันนี้เลขคดี
เลขหนึ่งยังไม่เต็มนะมันต้องเป็นเลขตัวใหญ่ไม่แปดก็เก้าป่ะ
น่าจะเป็น
เก้า
น่าจะเป็นสามมากกว่าป่ะ
ใช้จักรยานในการพิจารณา
สองห้าหนึ่งเก้า
ผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ถ้ามาห้ามานี่ใช่เลยสองห้าหนึ่งเก้า
นี่นะครับผมก็เห็นกันไปหมดแล้วนะครับ ก็เป็นเก้าหนึ่งศูนย์นะครับผม
ตอนนี้ห้ามพี่มนต์อ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี เด็ดขาดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแย่งกัน เข้าใจเออนะครับขอบพระทัยครับ
ขอบพระทัยนะครับ
โอเคนะครับผม
ขอบคุณขอบใจนะครับ
ดูอันนี้อีกทีนึงนะคะอันนี้ให้ดู
ครับผม
เลข
เก้านี้ก็ขอบคุณมาก
เก้าหนึ่งศูนย์นะครับผม
เจ็ดนะคะ ขนาด ศูนย์จุดห้าแปด เมตรอ่าเมตรนะคะจำนวนหนึ่งท่อนนะ
นี่นะครับ
นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยว
โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีครั
หาซื้อไม่ได้เลยเลขนี้มัน
บ